กับโจทย์ข้อนี้นะครับเขาบอกว่า F1 F2 กระทำดังรูปนะ จงหาขนาดและทิศทางของแรงลัพธ์เห็นแบบนี้ทำไงดี อ่านโจทย์ก่อนละกัน ก็คือ F1 ขนาด 600 นิวตันนะ กระทำกับแกน x อยู่ที่ 30 องศา แล้วก็ F2 นะครับ กระทำกับแกน y อยู่ที่ 15 องศา ขนาดของเขาก็คือ 400 นิวตันนะครับ เตรียมพร้อมกับเครื่องคิดเลขหรือยังครับ พร้อมกับกระดาษทดนะ อันดับแรกมาวาดรูปแตกแรงแบบนี้ก่อน ได้เสร็จละ เข้ามาแตกแรง ลองแตกแรง F1 เข้าสู่แกน x นี้ได้เป็น 600 cos 30 แตกแรงเข้าสู่แกน y เป็น 600 sin 30 อันนี้เป็น 400 cos 45 เส้นนี้ก็คือ 400 sin 45 เพราะฉะนั้นมาตั้งเลย ซิกมา fx มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ซิกมา fx คือ 6 อันนี้ไปทางบวกนะครับผม แล้วนี้ไปทางลบก็เป็น 600 cos 30 ลบ 400 sin 45 อ่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ย 600 cos 30 กดเครื่องคิดเลขก่อนนะ อันนี้ได้ 519.615 ต่อไป 400 sin 4 400 sin 45 ได้เท่าไหร่ครับ ลบ 282.843 เราได้ fx ละเป็น 519.6 ลบ 282.843 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 236.72 นิวตันนะ ทิศทางไปทางไหน ทิศทางไปทางบวกนะ ซิกมา fy ล่ะ พุ่งขึ้นเท่าไหร่ครับ 600 sin 45 บวกกับ 400 cos 45 ได้เท่าไหร่ครับ 600 sin 45 100 sin 45 ได้ 424.264 บวกกับ 400 sin 45 ได้ออกมาเป็น 282.843 ได้ fy เท่าไหร่เอ่ย 424.264 บวก 282.843 707.107 นะครับผม นะครับ อันนี้พุ่ง ขึ้นเนาะ สรุปเราได้คำตอบมาว่าไปทางแกน x 2 3 6 7 7 2 แกน y อยู่ที่ 2 707.107 นะครับผม สรุป 236.772 พุ่งขึ้น เท่าไหร่นะ 707.107 นะ FR แรงลัพธ์ได้ยังไงครับ ก็คือรากที่2ของแกน x กำลัง2 236.772 ยกกำลัง2บวกกับอะไรเอ่ย 707.107 ยกกำลัง2นะครับ ได้ F ลัพธ์เท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขเลยนะครับผม บวกกับ 07 กำลัง2วงเล็บ เท่ากับ 745.695 นะครับผม คราวนี้มาหามุมเซตาก่อน มุมเซตามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ อาร์คแทนของอะไรเอ่ย ข้ามส่วนชิดก็คือ 707.107 ส่วนด้วย 236 สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่าอาจารย์เอาตัวเลขมายังไง ให้ย้อนกลับไปนะครับผม ในเรื่องพีทาโกรัสนะครับ มุมเซตาเท่ากับ 71.487 เราได้ FR เท่ากับ 745.695 แล้วก็กระทำกับมุมมีค่าเท่ากับ 71.48 คราวนี้มาดูข้ออีกข้อหนึ่งสิ จงหาขนาดและแรงลัพธ์ จากแรงทั้ง 4 มีอะไรบ้าง แรงทั้ง 4 มีผมให้อันนี้เป็น F1 นะ อันนี้เป็น F2 อันนี้เป็น F3 อันนี้เป็น F4 ผมก็แตกแรงเข้า ใช่ไหมครับ อันนี้อันแรกเนาะเป็น 30 cos 30 30 sin 30 เพราะฉะนั้นเส้น 30 หายไป อันนี้ 20 มีละ อันนี้เป็น F3 คือ 10 sin 45 เพราะว่ามันห่างเนาะ อันนี้เป็น 10 cos 45 อันนี้เป็น 40 sin 60 อันนี้เป็น 40 เท่าไหร่ครับ 40 cos 60 เราได้มาหมดละ หลังจากนั้นทำไงครับซิกมา fx แรงในแนวแกน x ที่ไปทางบวกมีอะไรบ้างนะครับผมแรงของแกน x ที่ไปทางบวกประกอบไปด้วย 30 cos 30 นะ ไปทางลบ 10 cos 45 ลบ 40 cos 60 Fy ล่ะ มีอะไรบ้าง มี 20 พุ่งขึ้นบวกกับ 30 sin 30 บวกกับ 10 sin 45 ลบด้วย 40 sin 60 นะครับผม กดเครื่องคิดเลข จำเป็นมากนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องคิดเลขผมขอให้คุณไปหยิบเครื่องคิดเลขก่อน ถ้าใครไม่มีเครื่องคิดเลขให้ไปซื้อ ถ้าใครไม่พร้อมจะซื้อผมแนะนำให้ลาออก นะครับผม ลบ 10 cos 45 ลบ 4 ไปเลยนะ ได้ ลบ 1.090 นิวตัน Fy นะครับ 20 บวก 30 sin 30 บวก sin 45 ลบ 40 sin 60 ได้เท่าไหร่ 7.430 นิวตันนะครับผม เพราะฉะนั้น FR เท่ากับเท่าไหร่ วาดรูปก่อนนะ เปลี่ยนสีแป๊บ ไปทางลบ 1.090 7.430 แรงลัพธ์เท่ากับรากที่2ของ ลบ 1.090 ยกกำลังสองบวกกับ 7.430 ยกกำลังสอง ได้ออกมาเป็น ดีนะครับ มันมี เครื่องหมายติดลบนะ แต่ผมเอาลบไว้นอกกำลังยกกำลังนะ มันจะยกกำลังออกมาแล้วเป็นบวกนะครับผม 7.510 นิวตัน มุมเซตาเท่ากับเท่าไหร่นะ arctan ของอะไรเอ่ย 7.430 y ส่วน x ลบ 1.090 นะครับผม มุมเซตาก็จะได้ออกมาเป็น shift arctan ของ 7.4 หารลบ 1.90 ลบ 81.654 องศา เห็นไหมครับผม เราก็จะสามารถหาคำตอบได้ไม่ยากนะครับ